มารับน้ำพระพุทธมนต์มา ผูกข้อต่อแขนจากทางพระอาจารย์
ฮะ โอ้ยจะน้อยไปหามีดอกบอนทีมขี้เยอะ
มาเด้อคุณพี่เด้ อจบกระเป๋าสตางค์นั่นแหละคุณพี่นะเรียนเชิญนะอยากจะร่วม เป็นเจ้าภาพก็เรียนเชิญได้ที่กองอำนวยการชื่ออะไรเนาะ อนุโมทนาอธิษฐาน ยกมือท่วมหัวหันหน้าไปทางองค์พระใหญ่
สิบห้าสิบไปแล้ว เท่าไหร่มาตัวเองเท่าไหร่เงินหกสิบ หกสิบบ่ ห้าสิบบ่
เอ้าเจ้ามาพี่เจ้ายังกินน้ำโฮเซอร์อยู่บ่นี่
เออ
<laughs>
หัวเสือขวดซื่อ
ทางย่างไปนั่นเดี๋ยวน้องย่างไปเฮือนพี่น้องของมัน คนในบ้านนั่นแหละรู้จักกัน โอ้ขวัญกุมเด้อ
เพื่อเมื่อนะ
อ๋อ เออเฮาบ่ข้ามอยู่นี่
เออมาขวบนี่นี่ขึ้นไงบัตรสีขาวเขาเก็บไว้เด้อเขายังสิเอาเงินน้ำเจ้าอยู่ได้
เออ อ่ายังสิเก็บเงาเงินนี่นะ
เงินและบัตรสีขาวเอาบัตรสีขาวให้เขาเก็บเงิน
เออเพราะเพราะว่าตอนตอนขึ้นมาเรายังไม่ทันเฮอเขาเนาะ
บ่ได้ให้เด้บัตรมือเอามือแต่เขาเก็บน้ำเจ้า
เออ เออเออเออ
เออ
ห้องอยู่ห้องกินเต็มมาม่งมามัน บ่ได้หอยกะ ทางนั้นหอยเลยครับ ปลาตัว มีมีเห็นผินซ้ายเลยเนาะเห็นแต่ผินเห็นแต่ผินขวาหมด ไป โอ้ยขอโทษเด้อ <laughs> เหยียบตีนไปเหยียบตีนเขากินอย่างนี้
หาเรื่องได้ป่ะ
เออ
คนไทยมันคือคนลาวนะคนลาวคนลาว
<laughs> วันแรกเนาะไม่ได้ตั้งเจอเนาะ เอาเสื้อเขาไปเจอแล้วบัดนี้ ไม่ได้เห็นเขาไหน คือไม่เห็นเขา เนาะ อ่าทางหลัง
ก่อนนะ
เอา
พระธาตุพนมเมื่อที่เราเอาตัว
เอาย่างมีถือเด้เนี่ย เราต้องย่างข้างนั้น
บ่แล้ว
คนคนเอานี่นี่นี่เบิ่งนี่คนกลับต้องกลับข้างนี้ไปไป ย่างผิดเลนย่างผิดเลน
ครับพี่น้องครับ
ก็ย่างไว้อีกว่า อันนี้แบบเลยเนี่ยใส่ของเงินบ่
มันบ่มี
เนาะแบบของเก้เนี่ยเนาะ
ไม่มีพังเหรอ
โอ้เพิ่งสดเลยบ่นี่ เพิ่งสดจ้างห่างเลยเด้นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นแก้วเนี่ยเนาะ นี่ครับไปนี่ พี่ทางล่างเลย เอามีท่าเขานะเขาสิย่างไปเลยนี่ ย่างเขาเล่นเนาะมาแล้วก็จังเอ้าเขาสิไปเฮินพี่น้องเขาเด้เอาท่าเขาก่อน อันนี้เขาก็จะได้ย่างเข้าไปบ่อน บ่อนที่ว่า ธาตุเนาะ ไปเด้อไปเบิ่งนำกันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ คนทุกท่าน โอ้คนก็เป็นระเบียบแน่
มันจะสบาย
ฮะ
เข้ายางแตกหมูครับยางลงครับยางขึ้น
เออ
แตกเว้ย
มันบ่แม่นแล้วคันนี้ เอาเฮาผัดจะไปเบิ่งเครื่องข้างนั้น ย่างข้างนี้บ่ ครับ
เอายางอันนี้แล้วมันจะสบาย
<laughs> คนก็หลายหลายเนาะเฮาก็ย่างเบิ่งคนนี่แหละเครื่องของเพิ่นก็หลายได้นี่หลายผู้ไทย ร้านขายอั่นหมู่บ้าน รักษาศีล โอ้แบบเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหลังคาน้อยไปเลยนะทุบน้อยๆข้างข้างนี้ก็เส้นคือคือกันเนาะข้างนี้ก็ เราก็จะได้เข้าไปฮอด ฮอดธาตุพุ่นแหล้วเนาะ
เกี่ยวเขายางได้ก็ได้หมดนะ
เนาะย่างโซนไปโซนมาอันนี้เนาะ แบบว่า ทางมันก็มีผู้ขึ้นผู้ลงนั่นแหละเนาะมันก็หลาย หลายแนว
การซื้อก็ ขอคำตัวท่านทำมาด้วยไปงานแปดร้อยไม่ออกควร ไม่ออกยอด ในชาตินี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเราในภายภาคหน้า บุญกุศลที่มีขายตามท้องตลาดในอยากได้ก็ต้องทำเอาเอง
เอาเอามีหาถ่ายรูปอีกบ่
บุญที่เราสร้างไว้ในชาตินี้ก็จะเป็นเสบียงให้กับเราในภายภาคหน้า
ถ่ายโทรศัพท์นี่ก็บ่แห้งเนาะ
ดังบาลีบทหนึ่งก็บอกว่าบุญญานิปรโมสังสหังปฏิฐาโหติ ปานินังบุญกุศลที่เราสร้างไว้ในชาตินี้ก็คือเป็นเสบียงกับสัพพสัตว์ทั้งหลาย หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้วตอนนี้ก็มีแม่ทองศรี นำผ้าปูหมอน
ในทางครั้งที่เรามากราบมาไหว้พระอาจารย์ชื่ออย่างเนาะ พระอาจารย์สาคร ยอดหลวงปู่ไปเด้อพระอาจารย์ นำปัจจัยยอดหลวงปู่พระอาจารย์สาคร
มันย่างเอาพุ่นเด้อ
ร่วมบุญร่วมกุศล มาจากสปปลาวมาร่วมบุญร่วมกุศลถวายหลวงปู่
ไป อันนี้เป็นย่างอ้อมเบิ่งก่อนเนาะพาอ้อมเลาะโอ้ทางนอกพี่ก็ได้ อันนี้แม่นคำบูชา เออเอาย่างรอบเบิ่งก่อน
คนทั่วประเทศ
แม่คำครอบครัว บริจาคหนึ่งห้าสิบบาท แม่ดอกไม้บัวลาอุทิศแด่พ่อศูนย์ คำคูณ จำนวนจตุปัจจัยหนึ่งพันบาทนะครับราชพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทเด็กหญิงเกษริน พร้อมครอบครัวบริจาคหนึ่งร้อยบาทคุณทักษิณคุณมนัสยา ใจปางแก้วพร้อมครอบครัวคุณสุมาสกลนครร่วมบริจาคหนึ่งร้อยบาทพ่อ นาวง พร้อมครอบครัวสกลนครบริจาค
เอาเอาสาวบ้านแล้วสองอันเด้อ
บูชาพระธาตุพนมหนึ่งร้อยบาทนะครับ
สองอัน
ร่วมบริจาคจตุปัจจัยบริจาคเสียค่าตั๋วนะครับห้าร้อยบาทนะ โดยนาง นางสาวพักพร
เดี๋ยวว่าป้อนตรงนี้
หนึ่งร้อยบาท แม่โม่งพร้อมครอบครัวนะครับสปปลาวหนึ่งร้อยบาทแม่แดงพร้อมครอบสิงห์พร้อมครอบครัวนะครับบริจาคหนึ่งร้อยบาท
อันนี้เราก็จะได้ไปบูชากันเนาะ ดอกไม้
คุณประจินจันดาพร้อมครอบครัวสกลนครบริจาคหนึ่งร้อยบาท ร้อยบาทคุณพัชรียาหอมพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณสุดาพร ล้ำศรี
ไปเฮาข้างเบิ่งข้างเบิ่ง
นี่มันดอกเดียวเป็นพันบาท
เออ
ไปต่อ
ปลดหมวกเหรอวะบ่ได้ปลดบ่ คนแห่งหลายเนาะอยู่ใน
มาจากบ้านดงน้อยตำบลสามองค์ศรีสงครามนครพนมนะครับร่วมจตุปัจจัย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับขอบคุณที่จากสามองค์ ร้อย ต่อมาก็มีคุณสิทธิชัย
คือยังไม่เห็นเพิ่นเนาะสำนั้นเนาะ ไม่เห็นเลย
บ่ได้อันนั้นธาตุอ่อนนี่สม
ฮะ
ลบเป็นวินเลย
เออ มันแบบไม่มีลมเนาะ
นางสังวานมีออก พร้อมครอบครัวจากจังหวัดบุรีรัมย์บริจาคหนึ่งร้อยบาท นางอัญชลีชะตานีพร้อมครอบครัวจังหวัดบุรีรัมย์บริจาค สองร้อยบาทนายวิ
อยู่ทางไหนเพิ่นไม่ได้เข้าดอก
พร้อมครอบครัวดงขวางธาตุพนมบริจาค หนึ่งร้อยบาท แม่บัวจันทร์ พร้อมครอบครัว จากเมืองไทยสอนพรหมวิหารสปปลาวบริจาคห้าสิบ
สิบสามนาฬิกา สิบสามนาฬิกานะครับประมาณบ่ายโมงตรง ครับก็ขอสวัสดีขอสบายดีพี่น้องทั้งไทยลาว วันนี้เป็น ภาพเหมือนกับสี่ปีให้หลัง ก่อนที่จะมีโควิด กับนายสิทธิชัยนันทพักพร้อมครอบครัวเสียค่าหัวหนึ่งร้อยบาทนางสาวนางสาวยัดคำมงคุณพร้อมครอบครัวจากมุกดาหารหนึ่งร้อยบาท
อันนี้เราสิแวะไปเข้าห้องน้ำ ต้นละร้อยต้นละร้อย
แม่ทองม้วน พร้อมก็ให้ไปรออยู่ที่รถตรงปั๊มปั๊มเชลเนาะ อ่ะ ก็เริ่มแม่ระเบียบ ให้ไปรอที่รถด้วยว่าสั่นเนี่ยตรงปั๊มเชล อ่ะอยู่ที่ไหนก็ขอให้ไปนะ
มาซื้อของกินบ่
เอาวางไว้เลยแม่อย่าอย่าเพิ่งมารอว่าอ่านเมื่อไหร่นะแม่ พอเขียนเสร็จแล้วก็ถอยออกไปให้คนอื่นเขาจะช้าเร็วอย่ายึดติดแม่ อ่านให้แน่นอนแต่ว่าจะถูกใครก่อนนะอย่ายึดติดเดี๋ยวความดันสิขึ้นเอาเงินหย่อนลงในตู้ เงินหย่อนลงตู้เอาเฉพาะแผ่นกระดาษมาเอกหนึ่งร้อยบาทปัจจัยหย่อนลงตู้
ซื้อหยังกินนี่ ซื้อหยัง มีหลายแนวเนาะ
นาย นายคอนสวัสดิ์
เลยนะจ๊ะพี่น้องเล่าได้ปีละบอกเนาะอะไรยังไงครับปีเรือปีเรืออยู่ใส่จ้าแบ่งกัน
ตอนนี้ก็สิย่างเลาะไป อีกเนาะย่างเลาะไปอีกแล้วก็สิได้กลับ กลับขึ้นมือแล้วเพราะว่า ตอนนี้เวลาก็ หาก็สองโมงครึ่งบ่คือมาเฮิงแท้เนาะสองโมงก็ เออ หาก็สองโมง เฮาเลาะหน่อยหนึงแล้วข้ามมือก่อนบ่หรือแบบเลย
ไปเอาไป วัดพระ
เออเออบอนพระบอนธรรมาเนาะ
โอ้มันขาด ปลูกนี่เขา
เอาเอาไปแล้วปลูกแบบเลยอันนี้
ฮะ
ปลูกแบบไรอันนี้
เอาเจ้าจะเอาเฮ็ดหยัง
เอาสมมุติว่าเอา
เอาสมมุติมา
อันอันอันนี้เยอะเยอะฮู้ซื่อๆเนาะ
เออ
สมมุติเอาเฮ็ดเฮ็ดอันนี้เอา
เฮ็ดอันนี้ใส่ขอนไม้
โอ้
นี่ ขอนไม้ม่วงไม้จิกไม้หังไม้กุ่งไม้
ปลูกดินนะ
สะแบง
เออ
พวกลงดินคือเฮ็ดพวกกับเฮ็ดละโงก เอาใส่เง่าไม้
ปลูกว่าเป็นอะไรเป็นเดือนว่าจังซี่
หือ
เป็นเดือนบ่
ฮอดฤดูมันบ่หรือแนวใดฮอดฤดูมันเป็นผู้บ่
ฮะ อันนี้คันปลูกหน้าแล้งเขาก็รดน้ำเอา
อ๋อแล้วมัน
แต่ว่าเป็นเป็นวันจากวัน
อันนี้ก็ถ้าเฮ็ดปวกมันก็เป็นเกือบสองเดือนไปแล้ว เพื่อเชื้อมันเดินเนาะลงดินแม่นบอกเฮ็ดปวก ถ้าเฮ็ดฟางนี่มันก็สามอาทิตย์เฮ็ดฟาง ถ้าเฮ็ดบดนี่ก็ใส่ขอนม่วงขอนไม้จิกไม้หังไม้กุงไม้บาก เออเรียกได้เฮ็ดหยัง เอาบ่เฮ็ดฟางไป
เอามาต้อม
มา
ไม่เจอก็ยังหอนไปแล้ว
ปลาหมึกนี่ก็ ปลาหมึก
ปลาน้ำโขง